สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฟิร์สสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยกะเพราด็อกเตอร์นะครับ มาถึงจอแล้วนะครับ
ครับ
ผมอยากบอกเลยเฟิร์สคนที่กำลังแบบว่าเฮ้ยเขามาถามพี่นะ
อือหือ
ด็อกเตอร์ปั๊บ อยากจะขายอาหารออนไลน์อ่ะ
อ่า
ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ใช่บางทีก็คิดถึงวัตถุดิบอะไรหลายอย่างพี่ป๊อป
ใช่
มันจะมองว่ากูเปิดร้านอ่ะมันก็เรื่องใหญ่แล้ว
ใช่
<laughs> ต้องมีอะไรบ้างวะเยอะขนาดไหนอะไรเงี้ย
ถูก แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าอะไรขายดีบนออนไลน์
อืม ใช่
กะเพราเนี่ยแหละครับ มันคือซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยดรป๊อปนะครับ
ว้าว
ก็เลยได้สูตรพิเศษมาเฟิร์สนี่เขาเรียกว่าซอสกะเพราด็อกเตอร์ครับ
ครับ นี่
นะครับ ซอสนี้นะครับ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วย
โอ้
นะ
จริงเหรอพี่ป๊อป
เฟิร์สเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเพื่อจะให้คุณผู้ชมนะครับ
ครับ
ได้ชมวิธีการผัดกะเพรา
อืม อืม
ซึ่งเฟิร์สก็ยังไม่เคยลองผัดเลย
ยังฮะ
แล้วก็เป็นเทปแบบ real ๆนะวันนี้แบบเอาแบบ
ครับ
real ๆเลยจะให้เฟิร์สผัด
เออ
กะเพราด็อกเตอร์แบบง่ายๆ วันนี้เรามีทั้งกะเพราหมูและกะเพราไก่ที่เรา
ครับ
จะมี3เมนูมีกะเพราเนื้อด้วย
อืม มีกะเพราเนื้อด้วยอืม
นะครับแล้วก็ที่เห็นน้ำมันเนี่ยไม่ได้เอามาใช้ผัดนะ เอามาทอดไข่ดาว
ทอดไข่ดาวใช่ใช่
กะเพราด็อกเตอร์นะ เป็นกะเพราที่ไม่ใช้
น้ำมัน
นะโอเคไหม
อ่ามีแค่ซอสก็คือได้เลยเหรอ
ใช่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเฟิร์สเปิดเตาเลย
โอ้
เดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันว่า
มาฮะ
คุณจะเป็นเจ้าของกะเพราด็อกเตอร์ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ง่ายๆนะครับ กับการเป็นแฟรนไชส์ของกะเพราด็อกเตอร์ครับ ไม่ต้องมีเตาแก๊สนะ ไม่ต้องใช้อีตัวนี้
ตัวไฟฟ้าอันเดียวก็ได้เลยไม่แพงไม่แพงเดี๋ยวนี้
ไม่แพง คอนโดทำได้ไหม
ทำได้
บ้านทำได้ไหม
ได้
ตรงไหนก็ทำได้
ทำได้หมดเลย
ที่ออฟฟิศเราก็เปิดขายด้วย เห็นไหม
นี่ใช่ครับ
นะครับ เรามีแอปพลิเคชันให้ด้วยนะครับ
Okay.
เป็นกะเพราด็อกเตอร์ เป็นการขายผ่านทางโซเชียลอย่างเดียวนะครับผ่านทาง
อืม
Facebook ผ่านทาง Line OA ผ่านทางแอปพลิเคชัน FoodPaying นะครับ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดนะครับ กินกะเพราแล้วได้ตังค์ด้วย
นี่อ๋อสุดยอดเลย
นี่เหมือนสโลแกนเรากินข้าวแล้วได้ตังค์
แล้วได้ตังค์นะ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่ามันคืออะไร เรามาผัดก่อนเลยเริ่มต้นเฟิร์สได้ยินเสียงแล้วเอาไก่ก่อน
ครับ ครับ อันดับแรก เลยเอาไก่ใส่ได้เลยนะฮะ
ใช่ใช่ฟังให้ดีนะ ตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าไก่สับเนี่ยมันก็จะมีน้ำอยู่แล้วเนาะไม่ต้องใช้อะไรเลยก็คลุกๆเลยครับ
ครับ อืม กระทะอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ใช่อ่ะ
แล้วเราก็คลุกไก่เข้าไปในกระทะ
ให้มันเกิดความร้อนนะครับ เริ่มสุกหน่อยๆนะครับ
มันรวนๆอย่างนี้นะให้มันสุก
ผมจะทำความเผ็ดเนี่ยประมาณ เลเวลแรกพอพริกประมาณ1ช้อน
อ่า หนึ่งช้อนใส่เข้าไปครับ
นะครับใส่พริกไปใส่กระเทียมนะครับ1ช้อน
ครับ โอเค
โอเคครับ แล้วก็ผัดให้สุกนะครับ
อืม
แล้วก็เตรียมนะครับ เตรียมน้ำซอสนี่ครับ เจ้าซอสกะเพราด็อกเตอร์นะครับ
ครับ
ก็คือเรามีตัวตวงนะครับ ก็คือประมาณ
ครับ
10 ml
อ๋อ
นะครับ ใช้ประมาณ 10 ml นะครับซอส
10 เลยเองเหรอพี่ป๊อป
ใช่ใช่เอาแค่ 10 ml พอ
อ๋อ จริงๆแก้วนี้หาง่ายนะตามตลาดมีขายอยู่แล้วนะครับ
นี่ 10 ml เท่านี้
อ๋อโอเค
พอเราได้กลิ่นกระเทียมกับพริก
ครับหอมแล้วเริ่มหอมแล้วไข่เริ่มจะสุกแล้ว
ไก่ก็เริ่มจะสุกแล้วครับ ไม่ต้องมีน้ำมันอะไรทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ใช้ซอสกะเพราด็อกเตอร์อย่างเดียวครับ เทเข้าไปครับ
ใส่ไปเลย
ใส่ไปให้ชุ่มๆนะครับ
อืม
ใส่ไปให้ชุ่มๆ
อืม
นะครับ
แล้วก็ผัดรวนไปเลยนะฮะ
เรียบร้อย กินเป็นไง
หอมมาก
กินมาเฮ้ย้มันไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นมันไม่ต้องมีน้ำมันมันไม่ต้องใส่น้ำปลาน้ำตาลทุกอย่างผัดให้คลุกๆเลยให้แห้งๆหลังจากนั้นนะครับเริ่มได้กลิ่นแล้วนะครับ
โอ ครับ อ่าให้มันแห้ง ได้กลิ่นแล้ว
นำกะเพรามานะครับก่อนจะใส่เนี่ยให้ทำอย่างนี้นะครับขยี้นิดนึงนะครับ
ครับ
เพื่อจะให้กลิ่นของกะเพราออกไป
อ๋อเคล็ดลับ
เนี่ยแหละครับผัดเฟิร์ส
อ๋อแล้วก็ผัดกะเพราเข้าไปเลย
แล้วก็เตรียมข้าวใส่กล่องมาไว้แล้วก็เมนูนี้นะครับ49 บาท
พี่ป๊อปเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วหอมไหมยัง
จริงเหรอหอมง่ายมากเลยอ่ะ
เอาดู
อ่าดูดิ โอ้โห
อ้าวเฟิร์สเป็นไงเร็วไหม
เร็วแล้วก็น่ากินมากเลยอ่ะ
เอาสุกแล้วเฟิร์สพอปิดไฟโป๊ะ
เรียบร้อยค่ะปิดไฟ
จับใส่กล่องนี้เฟิร์สเดี๋ยวเรา
ใส่กล่องเดี๋ยวเอาไว้พี่ป๊อปวางก่อน
นี่เอาวางเทใส่ตรงนี้เฟิร์ส
วางวางวาง
ค่อยๆค่อยๆเทเป็นไงครับคุณผู้ชมครับกะเพราด็อกเตอร์เนื้อสัตว์นะครับ100 กรัมนะครับอิ่มแน่นอนนะครับในราคาเพียงแค่กล่องละ49 บาทหลังจากนั้นครับเดี๋ยวให้เฟิร์สดาวไข่ดาวแต่ก่อนอื่นครับเรามาทำกะเพราหมูอีกกล่องก่อน
ครับ
เดี๋ยวค่อยทำกะเพราเราค่อยทำไข่ดาวอ่ะต่อเนื่องกันไปเลยเฟิร์ส
โอเค
สตาร์ทไฟอ่ะผมจะเปิดผมจะทำ2กล่องจับเวลาเมื่อกี้มัน
แป๊บเดียว
ไม่ถึง1 นาที2นาทีเนาะ
ใช่
จบไปแล้วนะครับถ้าลูกค้าไม่เอาไข่ดาวนะครับก็เรามีตัว seal นะครับแบบนี้ครับสามารถที่จะ packing แบบนี้สวยๆได้เลยเห็นไหมเฟิร์สกะเพราด็อกเตอร์แต่เดี๋ยวเราต้องทำไข่ดาวก่อนใช่ไหมครับเพราะไข่ดาวเราก็เพิ่มอีก10
อ๋อได้เลย น่ากินน่ากินอ่ะใช่ใช่ใช่
บาทเองนะครับคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมูทั้งไก่นะครับไม่มีไข่ดาว49 บาทถูกไหมอ่ะ
ถูกมากพี่ป๊อป
สั่งไหมอ่ะ
สั่งสิเออ
ถ้าส่ง10 บาทด้วยอ่ะ
ราคาเหมือนไปกินที่ร้านเลย
นี่ดูหมูดูหมู หมูก็มานี่คือกะเพราหมูนะครับ
อืม อืม
เห็นไหมครับเสร็จปุ๊บอ้าวอย่าลืมใส่อันนี้ผมจะให้เฟิร์สนะครับเผ็ดขึ้นหน่อย
ครับ เผ็ดขึ้นนิดนึงโอเค
เนี่ยครับใส่ไป2ช้อนนะครับเผ็ด2 ระดับ
อันนี้คือเผ็ด ตาเหลือกแล้วนะพี่ป๊อปนะ
สองระดับ นี่จะให้เฟิร์สกินนะครับ2ระดับไปจัดไป
<laughs> อ่าได้ครับ
นะครับเทน้ำซอสนะครับ
อืม
เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เฟิร์ส
ง่ายมากเลยก็แค่แบบว่ามีกระทะเนาะ
10 ml นี่เรียบร้อยละ10
ได้เลย
ml อยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็เทซอสครับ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 
ซอยเข้าไปเลย อืม
ให้แห้งๆนะครับแล้วก็หยิบกะเพรามากำมือหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ
ครับ ก็ขยี้ขยี้ใช่ไหมเคล็ดลับให้กะเพราหอมนะฮะ
ขยี้ก่อนขยี้ก่อน ขยี้ก่อนนะครับขยี้นิดนึงนะครับ
อืม
แล้วก็ใส่ลงไปครับ
ได้เลย
จบครับ
เรียบร้อย
เฮ้ยอย่างนี้ใครก็ทำได้ดิเฟิร์ส
ทำได้หมดเลยเนี่ยเด็กยังทำได้เลยพี่ป๊อป
ฮะ
เด็กน้อยยังทำได้เลยเนี่ยมันง่ายมาก
สองกล่องขายไปแล้วเท่าไหร่เนี่ย
อืม 49สองกล่องละ
แล้ว ก็กำไรประมาณ 30% นะ
30%เหรอครับพี่ป๊อปโห
หักทุกอย่างแล้วอ่ะ
สุดยอด
หักทุกอย่างค่า GP แล้วหักทุกอย่างแล้วได้เน็ต 30%
ยุคเศรษฐกิจแบบนี้อาชีพเดียวเอาไม่อยู่ใช่ไหมถ้ามีอย่างนี้เสริมนี่
เฮ้ย ขายนะถูกไหม
สุดยอดเลยอืม
get ไหม 30% ก็โอเคนะเพราะว่า
ผมมาขายที่คอนโดได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่เอ้าเทสุกแล้วเฟิร์สปิดเครื่อง
โอ้สบายเลยโอเค ปิดเครื่องโอเค
ทุกท่านครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ทั้งกะเพราหมูแล้วก็กะเพราไก่มาเรียบร้อยนะครับกับเมนูกะเพราด็อกเตอร์อย่างรวดเร็วนะครับจัดสวยๆหน่อยเฟิร์ส
อืม
โอเคเฟิร์สดาวไข่ดาวเอาไปล้างนิดนึงอ่ะคัดนิดนึงนะเอาเฟิร์สเรามาต่อเลยเฟิร์สพอเฟิร์สได้กะเพราไก่กะเพราหมูแล้วนะครับลูกค้าเจ้านี้สั่งไข่ดาวด้วย
โอเคไข่ดาว เดี๋ยวไปล้างก่อน ครับ ใช่ส่วนใหญ่
ก็น้ำมันหน่อยนึง
ก็ใส่อยู่แล้ว
แต่ว่ามันเทฟลอนมันไม่ต้องน้ำมันเยอะก็ได้ใช่ไหมนิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งก็ได้ครับนิดเดียวพอใช่ครับ
ว่า โอเคนะครับ
ประหยัดด้วยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอให้
น้ำมันร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ
สักนิดนึงนะครับวิธีการเนี่ยเฟิร์สผมอยากจะบอกเฟิร์สอย่างนี้ว่า
ครับ
ถ้าวันนี้เราอยู่ว่างๆที่บ้านที่คอนโดเนี่ยกับ49
อืม
บาทอ่ะคุณผู้ชมลองดูนะผมให้ดูนะปริมาณเนื้อไก่เนี่ย100
อืม
กรัมเนาะกับข้าวสวย1ถ้วยแบบนี้
ครับ
ผมว่าแค่นี้ก็อิ่มไหม
อิ่มเนี่ยโห
แล้วถ้ามีไข่ดาวมาโปะตรงนี้อีกนะ
สุด
49 บาทบวก10 บาทเป็น59 บาท
ๆคุ้มเหมือนกินที่ร้านสั่งสิพี่ป๊อป
สั่งไหมอ่ะ สั่งไหม
สั่งสั่ง
แล้วส่ง 2 กิโลเนี่ยค่าส่ง10 บาทเอง
ถูกด้วย
ค่าเรียกรถ20นะครับสั่งมาปุ๊บเขาคืนให้10 บาทนะครับตอนนี้เราก็ดาวไข่ดาวแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่า
อืม
เขาบอกว่าถ้าทำไข่แดงแตกนะครับแสดงว่ามีปัญหา
เป็นยังไง <laughs> ไม่แตกไม่แตกฮะ
แน่ใจ
ไม่แตกแน่นอน
เชฟ
เชฟเฟิร์ส
เฟิร์สก็มาโอเคเนี่ยครับไข่ดาว
<laughs> มา แล้วแต่ชอบนะว่าใครจะชอบแบบไหนสุกไม่สุกเนาะไข่ดาวแล้วแต่คนชอบ
แต่เดี๋ยวผมจะมีเคล็ดลับให้ไข่ดาวแบบด็อกเตอร์เขาไม่ทำแบบนี้
ยังไงฮะ
เดี๋ยวผมสอน
เนี่ยมีไข่ดาวด็อกเตอร์อีก
ใช่
อันนี้ไข่ดาวกระเทยไปก่อน
ไข่ดาวก็เธอไปก่อน
<laughs>
<laughs> โอเคพอไม่ต้องเอาแบบนี้ไม่ต้องอันนี้มากปิดไฟ
โอเค เอาไปไฟ
โอ้โหไข่ดาวต้องเยิ้มๆอย่างนี้นะฮะผมชอบกินไข่ดาวไม่สุกอย่างนี้นะเฟิร์สชอบไหมชอบสุก
ชอบเกือบเกือบ
บางคนก็ชอบสุกนะ
ใช่สุก84%
อันนี้โอ้ยแตกแล้วโอ้กระเทยไม่แตกไม่แตก
โอ้ แตกละ
กระเทยเฮ้ยกระเทยอยากให้แตกกระเทยกระเทย
แตกแตกแตก <laughs> หัวแตก
ไม่แตก
<laughs> ไม่เตาหลิวไม่ได้เตาหลิวมันติด
เฟิร์ สอะ
อ่า
ไม่ผ่านอะเฟิร์สอะ
ซื้อเตาหลิวให้ใหม่ด้วยนะคะเตาหลิวมันติดมันเตาหลิวไม้อืม
โอเค
น่ากินอยู่นะ
และนี่นะครับ กะเพราไข่ดาวด็อกเตอร์ปิดฝาครับอันนี้เป็นกะเพราหมูนะครับ
เรียบร้อย
box set อย่างนี้ครับแล้วก็เรามาดูนะครับวิธีการ
อ๋อ
packing ของเราเฟิร์สตัดหน่อย
นี่ครับ
นี่นะครับ
ตัดให้เรียบร้อยแล้วพี่ป๊อปข้างหลัง
ข้างหลังมีแล้วใช่ไหม
เนี่ยสองฝั่งใช่
นี่นะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะเขียนว่าพริกดียังไงกระเทียมดียังไงกะเพราดียังไงก็เป็น
อืม
content ให้นะครับ
บอกด้วยว่ามีประโยชน์ยังไงนะฮะ
เฟิร์สปิดหน่อยแจกปิดหน่อย
มาครับ
และนี่ครับกล่องนี้นะครับราคา49 บาทบวกไข่ดาว10 บาทเป็น59 บาทไก่หมูเนื้อวัว100 กรัมไม่สั่งก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะเฟิร์สนะ
ใช่ใช่
ผมจับให้
ต้องอย่างนี้
ก็ ซื้อเทปมานิดนึงนะครับก็ไม่ต้องประหยัด
กาวสองหน้า
ไม่ต้องประหยัดถึงเอาน้ำลายแปะนะ
ไม่ติด <laughs> ไม่ติด
packing อย่างนี้ฮะ
ครับ
อย่างนี้ครับในราคา59 บาทรวมไข่ดาวแล้ว
สุดยอด
ส่งไปถึงบ้านแล้วก็มีช้อนให้มีน้ำปลาให้ด้วย
ครับ
นะครับเรียกว่า
ร้านบางร้าน70นะแบบเนี้ยพี่ป๊อป
ใช่ใช่เอ้าไข่ดาวด็อกเตอร์ไข่ดาวด็อกเตอร์
อืม มายังไงใครดาวด็อกเตอร์ต้องยังไง
เฟิร์สช่วยหน่อยช่วยตอกไข่ลงไป
มา ได้ครับ
แล้วก็อย่าเพิ่งเอาใส่ไปตอน
อ่าอ่าอ่า
ตอกเนี่ยเอาไข่แดงออก
อ๋อแบบ ombre แน่เลยอ่าได้ลงมาอ่า
เดี๋ยวดูนะครับ ช่วยเขี่ยไข่แดงออกนิดนึงนะครับ
อ่า
เพื่อเอาออกไปใช่ไหมเอาไข่ดาวไว้นี่ ไข่แดงไว้นี่ก่อนไข่แดงมึงแตกตั้งแต่ตอนต้นละขอไข่ไปใหม่
เอาไข่ใหม่ให้หน่อยจ้ะขอไข่ใหม่ มันต้องใช้มืออะไข่อย่างนั้นหนูเอาฟองออกไม่ได้
ไม่เอามึงเอาไข่ดาวมึงทำมือได้เอาใหม่
ผู้เชี่ยวชาญด้านไข่มัน
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไข่ช้อนออกหน่อย
เดี๋ยวใช้ไข่ช้อนเองง่ายกว่า
เอาไว้ที่มันโอเค
เออเปลือกไข่ช้อน
โอเคจับไว้ให้
ค่ะ มา
ไปทอดไข่ขาวอย่างเดียว
อ๋อไข่ขาวทอดก่อน
ใช่นี่คื
มา
อการทอดไข่ของด็อกเตอร์นะครับผมอยากจะสอนเคล็ดลับนี่ทำให้ไข่มันสวยนะครับผมเพิ่งไปดูใน YouTube นะครับผมก็ไม่ใช่เชี่ยวชาญด้านการทำอาหารหรอก
อืม อาจารย์อยู่เหรออ่า
นึกออกปะ
อืม
คือเขาผมไปดูคลิปหนึ่งเขาบอกให้เอาไข่แดงเนี่ยมาไว้ข้างนอกแบบนี้ก่อน
เอาออกก่อนอืมอืม
ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ให้เกรียม
อ๋อเขาเรียกไข่ดาวแบบออมเบร
เอาทอดไข่ขาวก่อน
อืม ร้อนยัง
ร้อนแล้ว นี่ไงทุกท่านผมจะบอกเคล็ดลับนะ ผมเคยเห็นคลิปหนึ่งเขาดาวไข่ดาวว่าทำไมแม่งกรอบวะแล้วทำไมไข่แม่งไม่สุกวะ
อืม อ่าตรงกลางไม่สุกอ๋อเข้าใจละ
เก็ตยัง นี่ไง ใช่ป่ะแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะครับเพื่อจะให้ไข่มันกรอบ
อืม
ทุกท่านดูนะผมก็บอกเคล็ดลับให้เลยนะครับเพราะไปดูใน YouTube เดี๋ยวนี้นะทำกับข้าวเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรมากเลย
อืม ครับ อืมเปิด YouTube
YouTube ทำได้เนี่ยเห็นไหมทุกท่านดูนี่เห็นไหมไข่แดงเรายังไม่ทอดเดี๋ยวไข่มันก็จะกรอบแล้ว
ครับ เดี๋ยวรอให้ข้างๆมันกรอบก่อน
เนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะมันทำยังไงวะให้ไข่ขาวมันกรอบมันกรอบนอกไม่สุกเออเนี่ยยังเข้าใจละสุกเย่บ้างเริ่มกรอบแล้วนะเรารอดูขอบเหลืองก่อนนะ
ได้เลย
ขอบเหลืองๆแล้วนะครับแล้วเราก็ปิดไฟ
ได้อ่ะ
ให้มันแบบว่าไม่ต้องใช้ความร้อน
อ่าอ่า
ปิดไฟ
ลดความร้อนลง
เบาๆครับร้อนๆเบาๆ
โอเค
ปิดไฟเลย
อืม
จบเห็นไหมทุกท่านดู
อ่ากรอบนอกดิบใน
แล้วก็เอาน้ำมันโรยๆหน่อยให้มันแบบโดนความร้อนนิดนึง
<laughs> อ่าอ่าอ่า โอเค
ให้ไข่แดงมันโดนความร้อนหน่อยนึง
อืมอืม
ให้มันนิดนึง
อืมอืม
ตักมาอุตส่าห์ทำขนาดนี้แล้วมึงจะทำแตกตกนะ
<laughs>
อ้าว
เอา
อยากให้มันแตกมาเฟิร์
เออ
สเทดิเทหน่อยเทหน่อย
มันจะ อู้ไข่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 
โอ้โหเป็นไง
ไหล
โอ้โหเป็นไง
อือหือ
นี่ทุกท่าน ใครซื้อกล่องนี้ไปเนี่ยผมบอกว่าออนเซ็นชัดๆเห็นไหม
สุดยอดเลยอ่ะ อืม
กะเพราไก่ไข่ดาวด็อกเตอร์แล้วเป็นอย่างเงี้ยมันเยอะไหม
ปิดเรียบร้อย
อ่ะ ปิดซอง อ่ะพร้อมเสิร์ฟครับคุณผู้ชมครับ ในราคา59 บาทพร้อมไข่ดาว
59 บาทมีไข่ ครับ
เสร็จแล้วครับ2กล่องนี้นะครับแล้วก็เรียกไรเดอร์ที่อยู่ใกล้ร้านของคุณมาเอาละครับเฟิร์สก่อนอื่นก่อนที่เฟิร์สจะได้ชิมนะครับ
ง่าย ครับ
ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแล้วเริ่มต้นอย่างไร
อือหือ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเริ่มต้นอย่างไรในการที่จะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์แบบนี้มีทุกอย่างให้
ครับ ครบ
ในราคาเพียงแค่ 2,999 บาท คุณจะได้ license ของกะเพราด็อกเตอร์ไป
อืม อือหือ
ได้แพลตฟอร์ม FPI App ไป เพื่อจะเปิดร้าน
อืม ครับ
ซึ่งคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ พอคุณลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวระบบจะเอาเมนูใส่เข้าไปเอง
อืม ครับ โอ้สุดยอดเลยอืม
นึกออกไหมครับมีให้เลือกกะเพราหมูกะเพราเนื้อกะเพราไก่แล้วก็มีการเติมเนื้อสัตว์ได้
อืมอืม ครับ
มีให้เลือกไข่ดาวไม่ไข่ดาวแล้วก็มีโค้กมีน้ำอัดลมให้
ครับ อ๋อมีเครื่องดื่มด้วยเลย
คุณก็ไปซื้อมาแถวๆนั้น
ก็คือเราซื้อเองแหละนะฮะ
แล้วก็ไปหาซื้อเฉาก๊วยชากังลาวมากับลอดช่องวัดเจด
ครับ วัดเจด
ซึ่งมีขายเต็มไปหมดเลย
มีอยู่แล้วอืม
ซึ่ง ก็ add on กำไรได้เห็นเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นระบบนี้ทำให้เสร็จแล้วนะครับ
ครับ อืมฮึ
แล้วคุณขายทางไหนครับ คุณอยู่ location ไหนก็ทำ
ครับ
Facebook ขึ้นมานะครับ
อืม
เดี๋ยวเราสอนยิง ad
ครับ
นะครับ แล้วก็คุณก็อาจจะหาโซเชียลในหมู่บ้านเช่นไลน์กลุ่มหมู่บ้านไลน์กลุ่มคอนโด
อืม มี ใช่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 
ใช่ไหม อย่างเฟิร์สอยู่คอนโดเฟิร์สก็ทำขายได้ก็จะเปิดร้านตอนไหนก็ได้
ใช่ครับ
เปิดตอนไหนก็ขายตอนนั้น
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ เพียงแค่ 2,999 บาท หลังจากนั้นครับ
อืม
พอได้ license ไปเรียบร้อยแล้วครับติดตั้งแอปพลิเคชันแล้ว
ครับ
เราจะมีอุปกรณ์อย่างนี้ให้ครับ อย่างเงี้ยที่เฟิร์สเห็นนะครับ
ครับ
ทั้งกล่องทั้งช้อนทั้งน้ำปลาทั้ง
อ่าอ่า
ตัว die cut ตัวนี้ที่มาทำ packing เนี่ยพร้อมซอสนะครับ
ทั้งหมดเลย ครับ
ตกต้นทุนกล่องละ 12 บาท
อืม
12 บาท
ครับ12 บาทเองอืม
ใช่ 12 บาท แล้วก็คุณก็ไปซื้อเนื้อสัตว์ เนื้อหมูข้าวสวยกะเพรานะครับเสร็จสรรพแล้วต้นทุนทั้งหมดเนี่ยกำไรประมาณ
ครับ อืม
30% ขึ้น
ว้าว
กล่อง
โอเคเนาะกล่องละ 59นี่กำไรประมาณ30%เลย
นี้นะครับกำไร 30% ขึ้น 30% ขึ้นนะครับ
อืม
ที่สำคัญนะครับ คุณก็สั่งวัตถุดิบของเรานะครับ ที่เป็น packing อย่างเงี้ย
ครับ
ในราคานะครับเซตละ 12 บาท
อืม
นะครับ ไม่รวมภาษีไม่รวมค่าส่ง
ครับ
ก็ตกแล้วประมาณ 1,200 บาท เราขายเป็นกล่องกล่องละ 100 เซต
ครับ
นะครับ 1,200 บาท ภาษี 83 บาท ค่าส่ง 100 บาททั่วประเทศไทยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ที่ราคาเท่านี้
อืม
เปิดร้านได้แล้วมีอาชีพได้แล้ว
เป็นเจ้าของร้านตัวเองได้เลยโอ้โห
ใช่ และที่สำคัญไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ
ครับ
พอคุณเป็นแฟรนไชส์แล้ว คุณก็สามารถแนะนำสาขาต่อไป
อ่า
นะครับ สาขาที่เปิดนะครับ เมื่อมีลูกค้าสั่งคุณได้ประมาณ
อืม ครับ
5% ตกประมาณ 2.5 บาทต่อกล่อง
ครับ
เก็ตไหม
สมมติว่ามีเพื่อนอยู่เฮ้ยอยากเปิดไหมก็ไปให้เพื่อนสมัคร
เปิดเป็นแฟรนไชส์
เป็นแฟรนไชส์เราอ๋อ
พอเขาขายได้ก็เป็นรายได้เราด้วย
เราได้เราด้วยต่อกล่องโห
ใช่
สุดยอดเลยอ่ะ
ดีป่ะ
ดีมากๆพี่ป๊อป
ดีป่ะเพราะฉะนั้นรีบสมัครเข้ามานะครับก่อนสุดท้ายผมจะให้เฟิร์สชิม
ครับ มา
เฟิร์สชิมกะเพราหมูดีกว่าไข่ของเฟิร์สเอง
กะเพราหมูกะเพราหมู อืมยังไงครับอุ้ยอย่างนี้เลย <laughs> กะเพรา
โอเค อันนี้กะเพราอะไร ไข่สวย
หมูวะ อันนี้กะเพราไก
กะเพราไก่
่
เดี๋ยวกะเพราหมูกะเพราหมู
อันนี้กะเพราหมู อุ้ย น่ากินนะ
โอเค เฟิร์สครับ
ครับ
ชุดทั้งหมดของเราเนี่ยมีกล่องให้มีให้ทุกอย่างเลยใช่ไหมแล้วก็มีอย่างนี้ครับ
อืม อืม
น้ำปลาพริกด้วย
อ๋อมีให้ด้วยโอ้ยสุดยอดเลย
12 บาทนี่คือรวมน้ำปลาพริกเนาะ
รวมให้แล้วนะครับ
รวมสายคาดนี้ให้อีก
100ชุด
100แล้วก็กล่องนี้อีก100เซตแล้วก็มีช้อนส้อมพลาสติก
อ่า โอ้โห เรียกว่าพร้อมขาย
ไม่ต้องหาอะไรแล้ว
<laughs> โอ้โหสุดยอดมาก
เก็ตไหม
อยากขายแล้ว
แล้วก็มีนี
<laughs> ครั่บนี่ตัวเด็ดเลย
ซอสกะเพราด็อกเตอร์เนี่ยขายได้100กล่องเพราะว่านี่มัน1,000
ครับ ครับ
ml
อ่า
อย่างละ10 ml ก็ได้
หนึ่งร้อยชุดอ่าครับ
1,100 ชุด นะครับ ก็ถ้าใช้เยอะก็เดี๋ยวค่อยมาซื้อต่อนะครับ
ได้
โอเค กะเพราก็เฟิร์สบางคนเขาบอกไปปลูกเองก็ได้
เขาได้
ถูกไหม
อืม
อ้าวเราเริ่มกันเฟิร์สชิม
ครับมาชิมมะ
ไม่อวยนะ
ไม่อวยไม่อวย
ไม่อวยนะเฟิร์สขอลองไก่ชิมไก่อย่าเพิ่งกินข้าวชิมไก่ก่อน
ขอเป็นกะเพราหมูนะ อากินไก่ก่อน
ผมชิมไก่เฟิร์สชิมหมู
ได้ครับ อืมอร่อย
เป็นไง ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย
เฮ้ยอร่อยจริงๆอร่อยมากครับอร่อยอร่อยจริงๆลองชิมไก่
ไก่ชิมไก่ชิมไก่
อร่อยอร่อย
เป็นไง
อืม อืม
คุณดูที่ดูแล้วถ้าไข่ดาวคุณเป็นแบบนี้แล้วคุณเอากะเพรามาโปะอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคุณกินแบบออนเซ็นอย่างเงี้ยไปเกินครึ่งหนึ่ง
<laughs> วุ้นน่ากิน
ข้าวหน่อยหนึ่ง
นี่นะแล้วเราก็เลยโรย
ข้าวแบบนิดนึง โรยๆเนี่ยเยิ้มๆแล้วเฟิร์ส
อืม
เนี่ย คุณดูเนี่ย
มาแล้วก็แบบว่า
ว้าว
นี่เยิ้มแบบน่ากินมาก อืม
คือที่สุดของอาหารกลางวันและกะเพราไก่ไข่ดาวของผมนะ
อร่อย อืม
และกะเพรานี้นะครับไม่มีน้ำมันไม่อ้วนแน่นอนนะครับแล้วใครอยากจะสนใจ
อืม อืม ครับ
รีบติดต่อเข้ามานะครับเรามีทีมการตลาดของเรานะครับทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้นะครับเรามีจองมาร่วม1,000
ครับ
สาขาแล้วครับรีบนะครับรีบนะครับรีบเข้ามานะครับ
ครับ รีบๆนะครับ
ขอบคุณมากแล้วก็หวังว่ากะเพรานี้จะไปอยู่ใกล้ๆบ้านของคุณนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเฟิร์ส
อืม สวัสดีคร
ขอบคุณครับสัวัสดีครับโอ้กินก่อนเลย
บกินต่อพี่ป๊อปอร่อยมาก
อร่อยจริงอ่ะ
เออ อืม มันอร่อยมาก
แน่นอนอ่ะ
<laughs>